ผลประกอบการในสวน สิบสี่ วันฮะ นะครับ เพื่อนครับเราจะบอกว่าสับปะรดปัตตาเวียที่เราปลูกที่สวนเราอะ พอมันสุกแก่ได้ที่อะเนื้อฉ่ำๆเงี้ย คือเหมือนสีมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ย มันหวานอร่อยมากๆเลยอะเพื่อน มันฉ่ำนะแช่เย็นอะ ชื่นใจมากๆเลยเพื่อน นี่เพื่อนเนี่ย นะ นี่ก็แก่จัดเลยเนี่ย หวาน เนี่ยหลังจากเรามาทิ้งก็ ก็จะได้นะฮะสับปะรดปัตตาเวียสามลูกแล้วก็ สับปะรดภูแลหนึ่งลูกนะฮะ ก็เสียบเสียบทิ้งไว้เพื่อนอัดเอ่อเมื่อสะเมื่อสิบสี่วันที่แล้วก็มาได้ไปสามลูกนะ อันนี้ผมเสียบเสียบทิ้งไว้ก็ เกือบเกือบสองปีอะเพื่อนเนี่ยเอาเอาหน่อมันงี้แหละ เสียบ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 แล้วก็ ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่อะเพื่อน มันก็ได้กินอะสับปะรดมันง่ายอะเพื่อน แล้วมันดีมันปลอดสารพิษด้วยนะนะครับ โอเคเพื่อน ไปครับ สวัสดีครับ